ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กระผมนายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมิพรรคเพื่อไทย กระผมขอ ปรับลด งบประมาณของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปีนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้รับงบประมาณ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท จึงปรับลดไป สามพันสองร้อย ล้านบาท ด้วยเหตุผลที่ว่า งบประมาณต่างๆที่ได้รับไปทุกปี ก็เป็นจำนวนมากพอสมควรแต่เกษตรกรไทย ในปัจจุบันยัง ยากจน ยังลำบาก มีหนี้สิน และซ้ำร้ายกว่านั้น ลูกหลานที่ เป็นคนรุ่นใหม่ๆ ก็ดูแล้วจะตีจากจาก อาชีพการเกษตรมันคงจะต้องมี ความที่ยังไม่เข้าที่เข้าทางเรื่องการจัดสรรงบประมาณเป็นสาเหตุหนึ่งเพราะฉะนั้นกระผมจึงได้ขอปรับลดงบประมาณลง สามพันสองร้อย ล้านบาท โดย เป็นที่ทราบกันครับว่าประเทศไทยเป็นเกษตรประเทศเกษตรกรรมมาระยะเวลาช้านาน แปดล้านครัวเรือนของพี่น้องประชาชน ที่ทำเกษตร ด้านเกษตรกรรม มีเกษตรกรอยู่เก้าล้าน สามแสนหกหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบห้าราย ครับนี่เป็นผู้ที่ทำด้านการเกษตร ก็บางคนก็อาจจะทำผสมผสานหลายอย่างทั้งเกษตรทั้งเรื่องการปศุสัตว์ทั้งเรื่องต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นวิธีการเป็นแนวทางที่จะทำให้เกษตรกรของเราอยู่รอด ท่านประธานที่เคารพในฐานะที่ผมเป็นผู้แทนราษฎรจากภาคอีสาน ซึ่งเป็นภาคที่มีความแห้งแล้งเกษตรกร ลำบาก เดือดร้อน เห็นว่า ภาคอีสานควรจะได้รับงบประมาณ ในเรื่องทางภาคภาคการเกษตรซึ่งเป็นอาชีพหลักของพี่น้องประชาชนมากกว่านี้ โครงการใหญ่ๆที่เคยพูดคุยกันก็ดูจะไม่ค่อยคืบหน้า ไม่ว่าจะเป็น โขงเลยชีมูลนะครับพูดกันตลอดศึกษากันมาตลอดความคืบหน้าต่างๆก็น้อย งบประมาณก็ไม่เห็นมีนะครับก็ก็กราบเรียนว่า คนอีสานนั้น อยู่ด้วยความยากแค้นแห้งแล้งปีนี้สองปีมาแล้วครับ แล้งจัด แม้แต่พันธุ์ข้าวก็จะ แทบจะไม่มี ก็กราบเรียนว่ารัฐบาลจะต้องส่งเสริมสนับสนุนเรื่องปัจจัยการผลิตให้กับเกษตรกร เป็นพิเศษเรา ต้องช่วยคนที่ ด้อยโอกาสคนที่ กำลังต้องการความช่วยเหลือนะครับ น่าจะต้องมีโครงการบูรณาการด้านการเกษตรที่สำคัญสำคัญนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการที่ เกี่ยวข้องกับการเกษตรโดยตรงกระทรวงเกษตรเป็นแม่ข่าย มีกระทรวงอื่นมาร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างสถาการก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าของกรมชลประทานเองนะครับการขุดลอกแก้มลิง การสร้างเขื่อนสร้างฝายต่างๆและขุดเจาะบ่อบาดาลจาก กระทรวง ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การติดตั้งและขยายเขตไฟฟ้า เพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรได้สามารถใช้เครื่องจักรเครื่องกลต่างๆในการทำงานเพื่อพัฒนาเปลี่ยนแปลงจากเกษตรธรรมดาธรรมชาติ ให้มาเป็นเกษตรยุคใหม่ที่ใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ ซึ่งในอนาคตลูกหลานเยาวชนของเรา ถ้าจะให้ไปทำแบบเดิมหนีหมดครับ ต้องไปจ้างคน ต่างชาติเข้ามาช่วยทำงาน ก็กราบเรียนว่าเรื่องไฟฟ้าเพื่อการเกษตรผม ให้ความสำคัญเรื่องนี้อภิปรายเรื่องนี้ตลอดนะครับเพราะผมเห็น มาโดยตลอดว่าพี่น้องประชาชนกำลังต้องการแต่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ไม่สามารถที่จะขยายไฟฟ้าเพื่อการเกษตรให้พอเพียงให้รวดเร็วได้นะครับท่านประธานที่เคารพครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องปัญหาของการ ที่มีจัด เป็นบริหารระบบน้ำถ้ากระทรวงเกษตรกรมชลประทาน จะได้ ภารกิจเฉพาะแหล่งน้ำขนาดใหญ่ ครับเกินสองล้าน ลูกบาศก์เมตร ต่ำกว่านั้นมาเป็นของท้องถิ่นแต่ท้องถิ่นได้รับมอบหมายภารกิจไป ก็ไม่มีงบประมาณให้งบประมาณไม่เพียงพอไม่สามารถดำเนินการได้ นี่คือปัญหาใหญ่ครับถ้าไม่มีการพูดคุยกันในเรื่องนี้ จะเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาแหล่งน้ำ ใน ทั่วประเทศนะครับผมกราบเรียนว่าขอฝากถึงท่านประธานคณะกรรมาธิการผ่านท่านประธานสภาฝากถึงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ฝากถึงครับผู้เกี่ยวข้องเรื่องระบบน้ำทั้งหลายให้แก้ไขเรื่องนี้เพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรของเราสามารถที่จะได้มีน้ำเพียงพอครับอีกเรื่องหนึ่งครับก็คือเรื่องที่เราพูดกันมาตลอดว่าครัวไทยสู่ครัวโลก นั่นก็คือประเทศไทยมีความอุดมสมบูรณ์เรื่องอาหารการกินเรื่องการผลิต พวกพืชผลต่างๆผมก็ฝากครับในเรื่องนี้ให้ถือเป็นเรื่องที่สำคัญอาจจะเป็นเรื่องของบูรณาการอีกเรื่องหนึ่งก็ได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องสารพิษต่างๆซึ่งสภาผู้แทนราษฎรได้พิจารณาได้พูดคุยกันมีมติกันไปแล้วนะครับว่าให้แบนสารพิษต่างๆพาราควอต คลอไพริฟอส ไกลโฟเซตแต่ก็ทราบว่าในการปฏิบัตินั้นอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่ต่างๆก็ก็ต้องช่วยกันคิดช่วยกันทำต่อครับ การนำเทคโนโลยีมาใช้เรื่องการผลิตอาหารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคัดแยกพันธุ์ การควบคุมต่างๆนะครับ อุณหภูมิอากาศ สรุปว่า สารอาหารต่างๆที่จะนำมาสู้กับเขาได้นั้นต้องเป็นต้นทุนต่ำ ผลผลิตสูง ปลอดภัยจากสารพิษ เก็บรักษาไว้ให้สดไว้นะครับ นี่เป็นคำแนะนำ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อผมเห็นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นที่ เห็นว่ายังไม่สามารถปฏิบัติภารกิจของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ตามเป้าหมาย ผมจึงขอปรับลด สิบเปอร์เซ็นต์ สามพันสองร้อย ล้านบาท ขอบคุณครับ
ครับ